เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างครับที่ทำให้เราต้องมาแจ้งความ
ก็คือว่า ตามที่เปิ้ลให้ข่าวไปเมื่อวันก่อนนะคะก็คือเขา นัดเปิ้ลว่าจะให้เงินวันที่5และนัดทุกคนด้วยปะ ใครได้วันที่5ไม่เท่ากันแต่ของหนูเนี่ยเป็นวันที่5แล้วตามที่หนูให้ข่าวไปก็คือวันที่10หนูผ่อนผันให้แล้วเขาก็ไม่มีการติดต่อกลับมาทางเราติดต่อกลับไปก็ปิดเครื่องค่ะทั้งปิดเครื่องแล้วก็ตัดสายทิ้งก็เลยทำให้หนูก็เว้นระยะมา1เดือนเต็มๆก็เลย คิดว่าต้องมาแล้วค่ะ มาแจ้งความเพราะว่าอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้ ทางพี่ยุ้ยเนี่ยเขาไปทำกับคนอื่นด้วยไม่ใช่แต่หนูคนเดียววันนี้ก็คือมีพี่ภูมิกับมีน้องตรีมีทีมไฟมีหลายคนเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มาอีกประมาณรวมแล้วเกือบ20คนค่ะ คนที่ว่าจ้างก็คือเป็นผู้จัดละครเลยค่ะเรื่องซารังเฮรักหมดใจคุณยุ้ยจิดาภาค่ะ
เขาให้เงินที่เขาอ้างว่าอะไร
โอ้มันหลายคนคือหลายคือแต่ละคนเนี่ยจะพูดไม่เหมือนกันเลยเหมือนของเปิ้ลก็ เขาอ้างว่าเปิ้ลเนี่ยออกละครออกจากกองกลางคันจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าออกไหมคือตอนที่มีปัญหากันเขาบอกว่าเมเปิลไม่ต้องมาถ่ายแล้วเพราะเมเปิลเนี่ย ก้าวร้าวกับเขาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อ ก็ที่หนูออกมาให้ข่าวอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาถ่ายแล้วแต่หนูเนี่ยเตรียมตัวจะไปถ่ายทั้งที่มีปัญหาแต่ก็ยังมีสปิริตมากพอที่ไปถ่ายละครให้เขาค่ะ
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
โห
รวมกันแล้ว
รวมๆแล้วน่า ประมาณเกือบ2 ล้านนะคะเกือบ
แล้ววันนี้หลักฐานที่เอามายื่นให้กับทางกองปราบ
คือหลักฐานจริงๆแล้วไม่ต้องมองอะไรพี่เพราะว่าละครมัน on air ไปแล้วดูได้ใน YouTube แล้วก็ที่ผ่านมาก็คือช่องไทยทีวี17เนาะค่ะ ดูได้เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ทำงานเต็มที่ค่ะ
เริ่มเปิดกล้องตั้งแต่ช่วง
พี่เต๋า
ตุลา
ตุลาประมาณตุลาค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพี่ผู้จัดผู้กำกับเป็นพี่ผู้กำกับต้องบอกว่าเรื่องนี้มีผู้กำกับ2คน <laughs> ค่ะ
จบไปเมื่อ
พี่
2 เดือน
ที่เมื่อไหร่
ออนจบไปไหม เกือบ
กุมภา
เกือบ2 เดือนค่ะพฤศจิกาค่ะปลายพฤศจิกา ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ามีละครเรื่องนี้มีการไปถ่ายทำที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะก็เปิ้ลกับพี่เต่าผู้กำกับก็ได้ไปถ่ายทำที่ต่างประเทศแล้วก็อยู่กันตั้งแต่ตอนแรกเนาะอยู่ถึงตอนแรกเลยอะค่ะ
และในช่วงที่อยู่ต่างประเทศนี่ เราพบความผิดปกติในเรื่อง
โอ้โห ก็จริงๆแล้วตั้งแต่แรกก็คือตั้งแต่ไปถึงเลยดีกว่าวันแรกก็มีนักแสดงออกไป4คนค่ะก็ไปดูตามข่าวได้ว่ามีใครบ้างค่ะ
ความหัวหนู
มันมีคนเขาเตือนมาว่าทำอย่างนี้ดีเหรออะไรเงี้ยกับผู้จัดคนนี้เราก็เฮ้ย
อืม
ไม่เชื่อไม่เป็นไรหรอก
อืม
เข็นไปให้มันจบจบคือจริงๆอยากทำมากกว่า ทุกคนอยากทำให้มันจบไปให้มันเกิดขึ้นมาเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่อยากคือจริงๆแล้วก็ คือเวลาเรารับงานใครอ่ะพี่มันก็ต้องทำเต็มที่ทำสุดพลังถูกไหมก็ไม่มีใครอยากมาออกละครกลางคันอ่ะพี่มันไม่ใช่อ่ะพี่ต่อเอาผู้กำกับเนี่ยก็โดนออกกลางคันเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดเกือบเกือบ300,000
คือส่วนแรกผมได้มาแล้วแต่มันเหลือส่วนหลังอีก2 ตอนที่ยังไม่ได้
ค่ะ อ่า ทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหมทั้งหมด
พอได้ก่อนนั้นได้มา100,000นั่นคือชุดแรกช่วงแรก แต่คือหลังจากนั้นน่ะ ค่าจ้าง
ทั้งหมดทั้งหมดของพี่
ทั้งหมด ไม่ได้คำนวณมาไม่ได้วิเคราะห์มาว่าเท่าไหร่
ก็เป็นแสนเหมือนกันอ่ะค่ะหลายแสนอยู่คือทุกคน
ใช่
เป็นเฉพาะค่าอะไรเป็นค่า
ใช่ค่ะก็คือค่าแรงทั้งหมดทุกคนที่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วเรามีการได้ไปคุยกับทางช่องไหมครับว่าทางช่องเนี่ยได้มีการ
คือเรื่องนี้จะบอกว่าน้องอันนี้น้องตีพูด เรื่องว่าไม่เกี่ยวกับทางช่องเพราะนี้พี่ไม่รู้
ที่เหมือนที่ทราบมานะคะเหมือนที่พี่แชทบอกว่าเหมือนซื้อเวลามาทำใช่ไหมคะ ขอเวลามาทำก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับทางช่องค่ะก็เลยอันนี้หนูไม่ชัวร์เท่าไหร่ค่ะ
จริงๆอันนี้เราแตะทางช่องไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปคุยกับทางช่อง
อันนี้ได้ลองเข้าไปติดต่อทางช่องหรือยังครับว่ามันเกิด
อืม
ผมไม่ให้คือไม่ได้แตะทาง
เหตุการณ์
ไม่ได้เกี่ยวกับทางช่องเลยอะค่ะเกี่ยวกับทางผู้จัดละครคนเดียวเพราะว่าทางเราก็เวลาทำสัญญาเนี่ยก็ทำกับทางผู้จัดละครเลยค่ะ
ช่อง